โหเกือบตกขบวนแต่ขอกลับมาด้วยมาลองด้วยนะครับ
DeepSeek into the unknown profile 1 Microsoft Edge
DeepSeek หลายคนคงได้ยินชื่อนี้ในสารระบบข่าวสารทั่วฟ้าทั่วโลกเลยดีกว่า และเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสปินนายที่ผมเจอลงทุนแมน เรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์ยังมาพูดถึงกันเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ คนตาบอดของเราเนี่ยแชร์เรื่องราวของ DeepSeek กันเยอะมากเลย
DeepSeek into the unknown profile 1 Microsoft
เขาเรียกว่าแจ็ค <laughs> ไม่ใช่แจ็ค จีนดีกว่า จีนผู้ฆ่ายักษ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์กันเลยทีเดียวเขาบอกว่า DeepSeek เป็น AI สัญชาติจีนที่จะมาโค่นแชมป์อย่าง ChatGPT เพราะตอนนี้ยอดการดาวน์โหลดบน App Store Play Store App Store นะเกินแซงหน้า ChatGPT ไปแล้วแล้วก็ใน Play Store ก็น่าจะเกินแล้ว และเล่นได้บนคอมพิวเตอร์ด้วย ดังนั้นวันนี้เพื่อนๆครับ ถึงแม้เพราะว่าผมทำนะครับ บริการหมอคอมจะทำสื่อบนคอมพิวเตอร์ Windows 11 นะครับผมผ่านหน้าเว็บไซต์ แต่คุณสามารถโหลดแอปพลิเคชัน DeepSeek ได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมตอนนี้DeepSeek กดไง D E E P S E E K นะครับผม DeepSeek โดยที่คุณจะเล่นผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับผมนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปที่ด้าน บน
DeepSeek in default start TTPS://CHC.
ให้คุณ พิมพ์ในช่อง address bar หรือที่อยู่เว็บไซต์นะครับผมว่า C Charlie
H
H Hotel A Alpha
T
T Tango
dot
dot
D
D Delta
E
E Echo
E
E Echo ตัวที่ 2 P Papa S Sierra
P E
E Echo
E
E Echo
K
K Kilo
dot C O M
.com นะครับ
M
เนี่ยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว
ดาวน์โหลด message
Enter ได้เลยนะครับ
ดาวน์โหลดเสร็จ
เขาจะเข้าสู่หน้าในส่วนของ เว็บไซต์
Out of edit clickable
ตัว DeepSeek นะครับ คุณจะต้องลงชื่อเข้าใช้ก็สมัครใหม่ได้เลย หรือจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google หรืออื่น ๆ ที่เขามีให้เลือก พอกด Enter ที่ Google ปุ๊บ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วก็เลือกบัญชีเลือกบัญชีกดดำเนินการต่อ ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้านี้ เหมือนกันครับ บนระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะครับ คุณสามารถเข้าไปที่ App Store และ Play Store พิมพ์คำว่า DeepSeek แต่ผมว่าลองค้นหาด้วยเสียงดูก็ได้นะ พิมพ์คำว่า DeepSeek นะครับ D Delta E Echo 2 ตัว P Papa S Sierra E Echo 2 ตัว แล้วก็ตัว K Kilo คุณพิมพ์คำว่า DeepSeek เสร็จปุ๊บ กดค้นหาจะเจอ DeepSeek ทันทีกดรับนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วยังปัจจุบันเท่าที่ผมสำรวจนะครับผม
Blank
ยังใช้ได้แค่โหมด
Message DeepSeek Edit Focus Multi Line Blank
โหมดนะครับในการพิมพ์สอบถามมาเขา ซึ่งเขาจะมีย่อยลงไปก็คือถามแบบค้นหาธรรมดากับค้นหาแบบนี้
Clickable
เดี๋ยวนะครับ หาแบบไหน
Clickable News Clickable วิธีการทำกาแฟสกัดดีติ้งวงเล็บเปิด
ปุ๊บ
R1 วงเล็บปิด button
Deep Think นะครับผม R1 ก็คือเป็นโหมดล้วงลึก Think คิด Deep ลึก คิดลึกโหมดคิด เอาโหมดที่ ลึกลงไปแบบคิดแบบ ในสมองแบบเต็มที่ใช้ AI แบบเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็โหมด
Search button
Search นะครับผมโหมดค้นหาตามปกติเนี่ยนะครับ แล้วก็ ถ้าบน iPhone จะมีปุ่มให้ add ด้วยสามารถผมขอข้อมูลจากพี่โจเมืองนนท์มา มีปุ่มให้ add ก็คือเราสามารถ OCR ก็คือ Recognize Text สกัดขุดในส่วนของตัวอักษรจาก ไม่ว่าเราจะใช้กล้องแล้วก็ใช้ในส่วนของรูปภาพ แล้วก็เลือกจากพวกไฟล์น่าจะได้เนาะผมเองยังไม่ได้เล่นแบบเต็มที่นะครับ พอดีไปโดน ละลายพฤติกรรมมานิดนึง ร่วมกิจกรรมกับทางสมาคม แล้วก็เพิ่งกลับมา พอเช้ามาวันนี้ไม่ได้หยุดเลย ก็มาถึงปุ๊บก็รีบทำสื่อกันเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราลองผมถามคำถามไปแล้วแหละ
Message DeepSeek
คำถามที่ผมชอบถามประจำเลยคือสิ่งที่เราชอบนะครับผม ดังนั้น ผมก็จะถามไปในส่วนของ
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บวอแหวน
เนี่ยวิธ
ทอทงีอีกอไก่อารอทออัง
การ ทำกาแฟ
กออาแอฟอสกอไก่ไม้ดอนเอยอยักษ์ไม้กระนอหนู
คือในส่วนของหน้าเว็บเนี่ยสื่อนี้ลืมบอกไปทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับผมใช้ NVDA ร่วมกับ PP ตาทิปอยู่ ซึ่งบนหน้าเว็บไซต์เขาอ่ะจะมีช่อง Edit อยู่ช่องเดียว เมื่อคุณล็อกอินหรือ Sign in เสร็จเรียบร้อย Sign up ด้วย Google นะครับ คุณก็พิมพ์จะมีช่องคุณก็กดตัว Echo ถ้าใครไม่ได้ Auto Form Mode และถ้าใคร Auto Form Mode มันก็ยังป๊อกอยู่ในช่องเนี้ย
Message DeepSeek
Message DeepSeek นะครับ ถ้าเป็นบน iPhone Android ก็หาช่องสำหรับคุยกับ DeepSeek นะครับ เอาไว้พิมพ์คุย คุณจะใช้ป้อนข้อมูลด้วยเสียงหรือพิมพ์ด้วยเสียงก็ได้ พิมพ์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 เสร็จแล้วกด Enter ได้เลยก็ได้ เขาก็จะน่าจะใช้โหมดDeep Think R1 นะครับ หรือโหมด Search นะครับ ผม Enter หรือถ้าเราจะใช้แท็บมาที่
วิธีการทำกาแฟสกัดเย็น Deep Think วงเล็บเปิด
เนี่ย
R1 วงเล็บ
เราใช้ Deep Think ไปเลยก็ได้ เรากด Enter ตึ้งที่ Deep Think นะครับเขาหาให้เราไหมอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ แต่โดยปกตินะครับ ผมใช้ Shift Tab มา
Message D
เนี่ย
วิธีการทำ blank วิธีการทำ Read only DeepSeek into the unknown document Message DeepSeek
แล้วผมก็กด Enter ตึ้งตรงนี้ จะอยู่ในช่องนั้นที่เราพิมพ์เสร็จนะครับ ผมก็กด Enter ไปเลย เขาก็จะ ค้นหาในส่วนของสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ออกมา แต่เสียดายมีใช้แบบ heading ได้ไหม Shift H
No previous heading
อ้าวทำไมไม่มี
Out of edit click no next heading.
เนี่ย น่ะ บางทีก็มี heading บางทีก็ไม่มี heading เรื่องของการ access นะครับผม ทั้งแอปผมลองเฉพาะบน iOS นะครับ ยังมีส่วนที่เข้าไม่ถึงอยู่นิดนึง แต่ก็ต้องแต่งเรื่องหรือไป label ปุ่มเอาละครับผม เขายังขาดตรงนี้นิดนึง อาจจะเขาบอกว่า ตัว DeepSeek เนี่ย ทางผู้ก่อตั้งเนี่ยทำมาแค่ 2 เดือน โดยการใช้ GPU ของ NVIDIA ไปเอาของอเมริกามาใช้ด้วย โดยใช้ อยู่ประมาณ10,000ตัว โอ้โห ใช้งบประมาณไป 6 ล้านดอลลาร์ อ่ะเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงมา Control Home แล้วเลื่อนลูกศรลง
Clickable new chat Today
มา
Clickable new chat Clickable blank Clickable วิธีการทำกาแฟสกัดเย็น
เนี่ยนะครับ
Clickable
เขาตอบมาว่าไง
blank yesterday
อ้าว
Clickable Clickable blank Clickable คุณใช้โหมดสนทนาด้วยเสียงได้ Clickable
เหรอ เอาอันนี้จะมีประวัติเดิมของเราด้วยผมเมื่อวานผมอยากรู้อยากเห็นว่าเขาใช้โหมดสนทนาได้ไหม แต่ช่วงนี้คนใช้เยอะมันมี error เหมือนกันนะ
Blank Clickable แนะนำตัวคุณเองหน่อย Clickable
เนี่ยผมอันนี้สิ่งที่ผมถามไปนะครับ ถ้า Control Home แล้วเลื่อนลูกศรลงมาเนี่ย เป็นคำถามที่เราเคยถามเขาไป
Blank Clickable get app
นะ
Clickable
เขาก็จะมีปุ่ม get app ด้วยนะ ไปรับแอปจากในส่วนของ เขา
My profile Clickable new chat วิธีการทำกาแฟสกัดเย็น Clickable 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 Pause for 46 seconds Okay, so I need to figure out how to make cold brew coffee จุด I exactly sure how it's done จุด Let me start by recalling what I know จุด Cold brew is different from
โทษโทษนะครับ พอเราใช้โหมดอันเนี้ย Deep Think R1 เนี่ยเขาจะไม่ยอมแปลเป็นไทยให้เรา เราอาจจะต้อง <laughs> พอคือปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ผมอันเนี้ยเราทดลองสดแบบเร็วเรียวๆเลย เพราะว่าตื่นเช้ามาเมื่อวานกลับถึงบ้านรีบซักผ้ายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยไปอ่านข่าวก็เลยแบบว่า เออ ยังใช้แบบงูปลาปลาอยู่เลย เช้านี้ก็มาลองใช้แบบสดๆกับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณพิมพ์พิมพ์ไปเนี่ยแล้ว Enter ไม่ได้เลือกหมวด เขาจะใช้หมวด Search ปกติ แต่ถ้าเมื่อกี้เราพิมพ์พิมพ์ไปแท็บมาเลือกที่หมวด Deep Think R1 คือหมวดสำหรับคิดลึกเนี่ย แล้วเรา Shift Tab กลับมาแล้ว Enter คือเราจะใช้หมวดคิดลึกพอหมวดสำหรับคิดแบบ AI แบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ยเขายังตอบเป็นอังกฤษเออหรือเราต้องให้เขาแปลเป็นไทยให้เราด้วยเนี่ย แต่ถ้าเราเลือกโหมดปกติเป็นโหมด search เนี่ยพิมพ์พิมพ์ถามไปเขาจะตอบเป็นไทย เมื่อกี้ก่อนเข้าทำสื่อเนี่ยเขาตอบเป็นไทยให้ผมนะครับ แต่ตอนนี้ตอบเป็นอังกฤษมาเลย
Regular I see coffee because it's brewed with cool water over a long time, right?
เนี่ยเขาบอกว่ากาแฟตามปกติเนี่ยอะไรนะ
That E regular I see coffee because it's brewed with cool water over a long time, right? That makes it
แปลกันหน่อยนะ แปลกันหน่อย เราก็ insert shift T กดตัว L
กาแฟเย็นปกติเพราะมันถูกชงด้วยน้ำเย็นเป็นเวลานานใช่ไหม ที่ทำให้มัน
เนี่ย คือเราอาจจะใช้ในส่วนของ Google Instant Translate ช่วย หรืออาจจะไปถามต่อโดยการกดตัว echo
Message DeepSeek Edit Multiline
เนี่ย เราก็พิมพ์ไปว่า
English ไทยวงเล็บเปิดไทยแอ
แปล
ปอปลา
เดี๋ยวนะเราก็ถามเขาใหม่มา
ปอแอ กออารอทออัมกออาแอฟอสอเสือกอไก่ไม้ดอเอยอยักษ์
การทำกาแฟ สกัด จริง ๆ น่าจะถามต่อนะ ผมลองถามต่อว่า
การทำกาแฟสกัดเยการทำกาชอช้างเอวอยอยักษ์
ช่ วย <laughs> สกัดแย่เลยนะเยเลย
แอปอปลาลอลิงเอปอปลาไม้นอไอทอยอยักษ์ไอหอโท
เป็น ไทย ให้ ด้วย
ดอทวยยักษ์
ลองดูนะครับ ช่วยแปลเป็นไทยให้ด้วย แล้วก็กด enter ตึง
ช่วยแปลเป็นไทยให้ด้วย Read only
ลองดูครับเนี่ยคือเมื่อกี้ถ้าเราใช้โหมด R1 เนี่ยเขาเป็นภาษาอังกฤษให้ผม แต่ถ้าผมใช้โหมด Search ปกติเนี่ยถ้าเราแท็บไปที่ Search ปกติเนี่ยเขาก็จะแปลเป็นไทยให้เลยเออมันก็ยังมีข้อที่เราจะต้องมาเรียนรู้กับ AI ตัวใหม่ๆ แต่ว่าEscape ปุ๊บ ผมใช้เลื่อนลูกศร ขึ้นดีกว่า
Out of Clickable Clickable ช่วยแปลเป็นไทยให้ด้วย
ช่วยแปลเป็นไทยให้ด้วยเนี่ย
Clickable ช่วยแปล Clickable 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 Thinking
อ้าวกับ thinking หมายถึงว่ากำลังคิดอยู่เหรอ
Clickable New Chat Clickable Thinking
คือตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่า คนใช้เยอะ พอคนใช้เยอะเนี่ย เราก็ยังจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลยเนาะรีบมาทำสื่อด้วย
Clickable Pause for 0 seconds
เนี่ยเขาบอก pause for 0 second
The server is busy จุด Please try again.
The server is busy ตอนนี้ครับเพื่อนๆ
Clickable The server is busy จุด Please try again.
คนใช้เยอะเพื่อนๆครับ ดังนั้นผมมาแค่ชี้เป้าก่อนแล้วกันครับ ก็วิธีการใช้งานก็เหมือนกับ AI Chat โดยทั่วๆไปคุณใช้ Gemini พิมพ์คุยกับเขายังไง คุณใช้ Copilot คุณใช้ ChatGPT เป็นโหมดพิมพ์คุยก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครไปใช้โหมดเพิ่มในส่วนของรูปภาพหรือถ่ายใหม่ หรือจะเป็นไฟล์ต่างๆ ก็ลองใช้บน iOS แล้วก็ Android กันดูนะครับ จะมีปุ่ม Add ตรงนี้ผม เอ๊ะมันมีปุ่ม Add ก็คือปุ่ม Unlabel ตัวนั้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้คนใช้เยอะ เมื่อคนใช้เยอะเพราะมันเป็นไวรัลพูดกัน มันก็จะมีเรื่องของ
Click The server is busy จุด Please
The server is busy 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 นะครับผม ลองเล่นกันดูครับ ทั้งใน App Store ไปค้นหา DeepSeek Play Store ค้นหา DeepSeek ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ Windows หรือผ่านเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็ตาม เข้าที่ chat.deepseek.com นะครับ ล็อกอินด้วยบัญชีที่คุณชอบเลย โอเค วันนี้บริการหมอคอมขอลาไปก่อนแล้วครับ มัน busy เลยสาธิตไม่ถูกเลยครับ แต่ถ้าใครสงสัยโทรมาสอบถามกันวิธีการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ